สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาทำหมูกรอบด้วยกันนะคะ พร้อมกับสูตรนำ้จิ้มแจ่วด้วยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อเปิดไฟแรงค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่นำ้ปลาลงไปค่ะ ต้มด้วยไฟแรงนะคะ ใช้เวลาต้มทั้งหมด สิบห้า นาทีค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ยกหม้อออกจากเตาค่ะ แล้วปล่อยให้หมูเซ็ตตัวอยู่ในหม้อสัก สิบ นาทีนะคะ เรามาทำนำ้จิ้มแจ่วค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ใส่นำ้ปลาลงไปค่ะ พร้อมด้วยซอสเห็ดหอมนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ พร้อมด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเอาเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ พอครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เอาหมูออกมาจัดเรียงให้เป็นแถวค่ะ ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ทาที่หนังหมูนะคะ ทาให้ทั่วค่ะ การทาน้ำส้มสายชูที่หนังหมูนะคะ ช่วยทำให้หนังหมูกรอบค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ ทาทั้งหมด สาม ครั้งในทุกๆ ห้า นาทีค่ะ ปล่อยให้น้ำส้มสายชูซึมเข้ากับหนังหมูประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เปิดไฟแรงค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ตอนที่ใส่หมูลงไปนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่ค่ะ พอใส่หมูทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หรี่ไฟลงมาเป็นไฟกลางนะคะ ปิดฝาหม้อด้วยนะคะ เพื่อกันน้ำมันกระเด็นค่ะ หนังหมูก็เริ่มกรอบสวยแล้วนะคะ ใช้เวลาทอดทั้งหมด สิบสาม นาทีค่ะ พอทอดครบ สิบสาม นาทีแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ พอทอดเสร็จแล้วนะคะ หมูก็ดูทั้งสวยทั้งดูกรอบด้วยนะคะ ตอนนี้หมูกรอบก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ฟังแค่เสียงหั่นก็รู้แล้วนะคะว่ากรอบมากค่ะ หมูกรอบมากค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะคะ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ก็อร่อยนะคะ หวังว่าทุกๆท่านคงชอบนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ